เราะไปยินดีไรายได้ที่มาจากของที่มีมลพิษทั้งปัจจุบันและในสังสารวัตรเลยจากสุราเมลัยบุรียาสีติดเป็นต้นที่เป็นมิจฉาชีวะเลิกที่จะยึดถือทัศนคติว่าจะเป็นแมวข้าวแมวดำแมวอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้ หมายถึงจะเป็นมิจฉาอาชีวะสัมมาอาชีวะอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้เม็ดเงินมากันแล้วกันไม่ถูกนะจ๊ะไม่ถูกตามหลักธรรมคือวิธีปฏิบัติที่จะให้พ้นจากสังสารวัฏไม่ถูกหลักตรงน,นี้จะต้องหากว่าอยากอยู่ในสังสารวัฏแล้วก็สมัครใจที่จะลงไปในอบายแล้วมีความทุกข์ใ,ในสังสารวัฏอันไหนเรื่องหนึง่ง ถ้าผู้ไม่รู้เนี่ยเขาพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้นออกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเมื่อเรามาเจอผู้รู้อย่างพระสรัมมาสาัมพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้ประกอบสัมมาอาชีวะเป็นทางเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นทางมาแห่งทรัพย์ที่เราจะาไว้เลี้ยงสังขารของเราแล,ล้วก็ครอบครัวเลี้ยงชีวิตนี้เพื่อจะเอาชีวิตที่ยังดำรงอยู่มาทำพระนิพพานในแจ้งหรือมาสสรบรมีนี้ให้ทำอย่างนี้แค่นั้น ถ้าอย่างนี้ถูกหลักวิชาถูกหนึ่งในมักมีองค์แปดที่จะมาถึงตรงนี้ได้มันต้องมีความเห็นถูกตั้งแต่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนี่แหละถ้าไม่เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือไม่ได้ศึกษาเอาไว้ไปเชื่อคำสอนที่พระสัมมสาสัมพุทธเจ้าสอนตรงนี้เอาไว้ยิริโอตปะมันก็ไม่เกิดขึ้นไม่ไปเกิดก็มีโอกาสที่จะทําบาปอากุศลได้เพราะว่าไม่ละอายต่อการทําบาป แล้วไม่กลัวว่าผลบาปจะเกิดขึ้นอย่างไรแม้พูเจ้าถึงจะมาพูดให้ข้าจอย่างไรก็ไม่เชื่อตรงนี้เมื่อสมัยที่ยังไม่เกิดขึ้นมักอันอื่นก็ไม่มาเพราะนั้นนี่ต้องเปลี่ยนทัศนคติกันใหม่แล้วว่าเราจะประกอบอาชีพเฉพาะที่เป็นสัมมาอาชีวะ